สวัสดีครับเพื่อนๆ วันหยุดครับ วันนี้ตุจะมาปลูกต้นไม้อีกแล้ว เล่าที่มาที่ไปก่อนเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วกลับห้องมาไปเจอคุณป้าข้างบ้านเขาตัดต้นกวักมรกตทิ้ง
ตอนเดิน
<laughs> ก็เลยบอกเขาว่าผมตุนขอได้ไหมตุนจะเอาไปลองชำดู พอดีเปิด YouTube ดูเขาบอกว่ามันชำง่ายนะ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะมีราก วันนี้ก็เลยจะเอาน้องมา ปลูกครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ผ่านมา2อาทิตย์แล้วไม่รู้ว่ารากน้องจะออกหรือเปล่า นะครับ ผมก็ พอมาเช็คดูก็แบบเอ้ยรากน้องออกจริงจังเว้ย แล้วน้องก็จะมีโขดน้อยๆมีโขดน้อยๆครับ นี่กี่ต้นละ1 2 3 4 5ปลูกง่ายดีนะครับ วันหยุดก็ว่างเสาร์อาทิตย์ก็หาอะไรทำแก้เครียดไป <laughs> พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ